Promise that you'll catch me.
สวัสดีครับ ผม Nicky GameZ Channel นะครับ วันนี้ผมก็ต้องแจก Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.1.4 นั่นเองนะครับ ก็ Minecraft เวอร์ชันนี้ก็ได้เพิ่ม skin pack ก็มา3 skin pack นั่นเองนะครับ ก็ skin pack แรกนะครับมีชื่อว่า skin pack Cyberspace นั่นเองนะครับ ก็ skin pack นี้ก็จะเป็น skin pack เกี่ยวกับอวกาศนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่4สีนะครับ มีสีฟ้า สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาดู skin pack ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ skin pack นี้ก็จะเป็น skin pack ที่มีชื่อว่า Pet Pack นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น skin pack เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เอาไว้ในบ้านของเรานะครับ ก็จะมีพวกแมว นกแก้วหรือว่าสุนัขต่างๆนั่นเองนะครับนี่ครับมีหนูแฮมสเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับเผื่อใครอยากได้ก็สามารถซื้อ skin pack นี้ไปใช้เล่นกันได้นะครับโอเคแล้วก็มาถึง skin pack สุดท้ายนั่นเองนะครับก็มี skin pack ที่ชื่อว่า Metal and Beast นั่นเองนะครับก็ skin pack นี้จะเป็น skin pack เกี่ยวกับพวกสัตว์ป่าหรือว่า monster แรงต่างนะครับที่อยู่ในร่างมนุษย์นะครับ นี่ก็จะมีพวก Enderman ซอมบี้แล้วก็แมงมุมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวก skin pack ในสัตว์ป่านะครับ ก็จะมีแรด ฮิปโปเอ้ยฮิปโปช้าง แล้วก็สิงโตแล้วก็เสืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหมูป่าครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากได้ก็สามารถไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ดูภายในเกมนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ รอแป๊บนึงนะครับ ผมสร้างเซิร์ฟอยู่ครับเอ้ยสร้าง map นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็
Promise that you'll catch me.
โอเคตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมารีวิวในช่องแรกอะไรนะครับ ช่องนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีที่2บอกนี้นะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 1.1.3 เวอร์ชันเก่าที่แล้วนะครับ ก็ ในช่องต่อมาก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ ช่องดาบด้วยครับ อาวุธสัตว์ม็อบ สปาต่างๆนะครับ แล้วก็ช่องอาหารอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็อาจจะต้องรอการอัปเดตของเวอร์ชันต่อไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ในอนาคตเพราะว่าเราทำนายกันไม่ได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ ส่วนเรื่อง dislike ก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับเพราะว่า dislike ไม่ได้ทำให้เราเติบโตอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เป็นพวกเลสอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Promise that you'll catch me.